ต่อไปท่านมานพ คีรีภูวดลครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมมานพ คีรีภูวดล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนสัดส่วนชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองครับ ท่านประธานครับผมเห็นด้วยกับท่านอดิศรนะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามว่าพรรคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้คือพรรคข้าราชการ ซึ่งผมคิดว่าการพิจารณากฎหมายหลายฉบับเนี่ย มีการแทรกแซงและก็มีอิทธิพลจากข้าราชการเข้ามา เกี่ยวข้องนะครับทำให้สภาเราเนี่ยขาดอิสรภาพหลายๆเรื่อง ประเด็นที่ผมอยากจะอภิปรายสนับสนุนร่างพรบฉบับนี้ นะครับพร้อมทั้งการเสนอแนะความคิดเห็นเพิ่มเติมของท่านประธานครับ ผมอยากจะเห็น กระบวนการอนุญาตที่เป็นรัฐกับรัฐนะครับท่านประธานครับซึ่งหมายความว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับอบต.และท้องถิ่น ทำไมผมคิดอย่างนี้ครับท่านประธานทำไมผมต้องเสนอแบบนี้ครับ ท่านประธานครับพื้นที่ของผมนะฮะ และพื้นที่ของพี่น้องประชาชนคนไทยส่วนใหญ่นะครับผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า10 ล้านคน อยู่ในพื้นที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นเขตป่าสงวนอุทยานที่ราชพัสดุสปก.อะไรเยอะแยะมากมายครับท่านประธาน เวลาจะก่อสร้างเวลาจัดสร้างสถานประกอบการแต่ละที่แต่ละอย่างนะครับ มันไม่สามารถที่จะไปยื่นได้ครับท่านประธาน เพราะนั่นคือมันจะเป็นเรื่องยากมากรวมทั้งการเข้าถึงงบประมาณแผ่นดิน ที่เราพิจารณาแต่ละปีด้วยนะครับเพราะนั่นก็คือว่าผมอยากจะให้กรรมาธิการที่จะตั้งขึ้นมาเนี่ยพิจารณาด้วยครับ ว่าพี่น้องประชาชนที่ไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน พี่น้องประชาชนที่จะต้องประกอบการแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ในที่ดิน อันนี้จะต้องเอื้ออำนวยให้เขาเข้าถึงกระบวนการประกอบอาชีพครับท่านประธาน เนี่ยเพื่อนสสของผมทั้ง4ท่านเนี่ยอยู่ใกล้ๆผมเนี่ยสสชัชวาลขอนแก่นสส อรพันธ์เชียงใหม่สสจุฬารัตน์เชียงรายสสถากุลเชียงรายนะครับพื้นที่ทั้ง3คนเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า 60% ก็เป็นเขตป่าเพราะนั้นพี่น้องประชาชนที่มาปรึกษาพวกเรานะครับในการทำ สถานประกอบการเนี่ยนะครับมันเป็นที่ของรัฐอ่ะท่านประธาน แต่ว่ามันจำเป็นจะต้องทำอ่ะเพราะว่าอีกหน่วยงานหนึ่งมาส่งเสริมว่าจะต้องทำวิสาหกิจนะ จะต้องมีการทำอย.นะจะต้องมีการตรวจแต่ว่าเราไปขอเวลาทำนะครับการสนับสนุนงบประมาณไม่มีกรรมาธิการจะต้องพิจารณาประเด็นนี้ นอกจากจะเอื้ออำนวยใบอนุญาตเอกสารต่างๆที่มันมีอยู่แล้วนะครับจะต้องเอื้ออำนวยให้กับพี่น้องประชาชนที่ด้อยโอกาสที่ไม่สามารถจะเข้าถึงแม้แต่ที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ในการจะประกอบการ แล้วผมเข้าใจว่าหลายพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ เจอคล้ายๆกับสสเพื่อนผมทั้ง 3-4 ท่านนี้นะครับ ท่านประธานผมยกตัวอย่างกรณีที่ผมไป ล่าสุดนี่ครับ อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ นะครับตั้งเป็นอำเภอแล้วนะครับท่านประธานแต่ว่าทั้งอำเภอนี้เป็นเขตป่าท่านประธานลองนึกภาพฮะ สถานี โรงพยาบาลก็อยู่ในเขตป่า สถานีตำรวจก็อยู่ในเขตป่า ที่ว่าการอำเภอก็อยู่ในเขตป่า อันนี้คือปัญหาที่ผมเจอทีนี้ประเด็นที่ผมอยากจะฝากท่านประธานและกรรมาธิการเนี่ยอย่างนี้ครับท่านประธาน ระยะทาง จากเชียงใหม่ไปที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาเนี่ย128 กิโลเมตร จากอำเภอเสมิงซึ่งเป็นเส้นทางผ่านนะครับ105 กิโลเมตร ไปทางแม่แจ่มเนี่ยก็คือ78 กิโลแล้วก็ไปทางอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ย68 กิโล ประชาชนจะต้องใช้น้ำมันในการเติม รถนะครับเพื่อจะเดินทางสัญจรนะฮะพี่น้องประชาชนก็ทำปั๊มเล็กๆครับท่านประธานเป็นปั๊มน้ำมันปั๊มหลอดหรือว่าปั๊มหัวใจเนี่ยเล็กๆนะครับเพื่อที่จะบริการให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ใกล้เคียงและก็บริการให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางสัญจร ท่านประธานทราบไหมครับมีตำรวจจากภาค 5ครับ จะขึ้นมาเป็น เดือนละครั้ง นะครับจะมาเก็บค่าใช้จ่ายที่ไม่รู้ว่าจะออกใบเสร็จได้หรือเปล่าหรือเป็นค่าใช้จ่ายอะไรก็ไม่รู้ มาถามพี่น้องประชาชนว่าปั๊มที่คุณตั้งเนี่ย มีเอกสารสิทธิ์ไหม ปั๊มหลอดที่คุณตั้งเนี่ยนะครับได้รับอนุญาตจากใคร พี่น้องประชาชนก็ไม่รู้ครับก็หมู่บ้านมันชอบด้วยกฎหมายแล้วมีผู้ใหญ่บ้านเนี่ย อำเภอทั้งอำเภอมันก็ชอบด้วยกฎหมายตั้งเป็นอำเภอแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นคือลักษณะแบบนี้ครับท่านประธานครับ คนที่เป็นชายขอบจริงๆนะครับ ทั้งผมพี่น้องประชาชนและก็สสเพื่อนของผมนะครับและผมเชื่อว่ามีทุกพรรคการเมืองครับที่เจอสถานการณ์แบบนี้พี่น้องประชาชนที่ไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินที่ดินไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันจะทำให้คนเหล่านี้เป็นคนกลุ่มด้อยโอกาสอยู่ในชายขอบจริงๆ ชายขอบของชายขอบ นะครับไม่เข้าถึงงบประมาณแล้วนะครับยังถูกอะไรฮะถูกขุดรีดด้วยนอกระบบนะครับ จริงๆแล้วก็คือก็จะต้องไปจับในอำเภอฮะจับผู้ว่าดีกว่าใช่ไหมครับหรือ ไปคุยกับผู้ว่าดีกว่ากรณีอย่างนี้ครับเพราะว่ามันชอบด้วยกฎหมายในการตั้งอำเภอตั้งหมู่บ้านตั้งอำเภอตั้งตำบลมีกำนันผู้ใหญ่บ้านมีระบบบริหารแต่เวลาจะทำเรื่องนี้ สิ่งที่สำคัญครับท่านประธานผมอยากจะ เห็นความสำคัญในพรบฉบับนี้นะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องของในทางเทคนิคครับท่านประธาน มันไม่ใช่รูปแบบ เรื่องกระบวนการขั้นตอน ที่จะเป็นการอนุญาตเท่านั้นครับสิ่งที่ผมเห็นในพรบฉบับนี้นะครับพรบฉบับนี้กำลังจะทำหน้าที่ในการสร้างความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชน กำลังจะเอื้ออำนวยให้กับคนด้อยโอกาสกำลังจะเอื้ออำนวยให้กับคนที่ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเข้าถึงกระบวนการในการแข่งขัน เข้าสู่กระบวนการขั้นตอนที่มันเอื้ออำนวยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยลดขั้นตอน ท่านประธานครับผมขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่ากรณีพี่น้องประชาชน ที่อยู่ในที่ดินของรัฐทุกประเภท นะครับผมอยากจะฝากกรรมาธิการนะครับช่วยพิจารณาช่วยเพิ่มเติมในเนื้อหาว่าไอ้กระบวนการที่จะเข้าถึงใบอนุญาตการขออนุญาตต่างๆทุกรูปแบบที่เป็นหน้าที่ของรัฐที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับ ให้ลดขั้นตอนและถ้าไม่มี กฎหมายหรือถ้าไม่มีระเบียบนะครับท่านต้องไปเพิ่มขึ้นมาครับเช่น หมู่บ้านนี้ตำบลนี้นะครับให้ส่งเรื่องไปที่อบต.หรือเทศบาลเทศบาลมีหน้าที่ในการไปยื่นกับหน่วยงานทุกหน่วยงานคือหมายความว่าที่ทั้งหมดทั้งตำบลเนี่ยมันไม่มีกรรมสิทธิ์นะครับแต่ตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่จะประกอบการในกิจการต่างๆนะครับถือว่าอบต.และเทศบาลเนี่ยเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนซึ่งหมายความว่ามันก็จะมีสถานะการทำงานหรือการอนุญาตระหว่างรัฐกับรัฐ เรื่องนี้ผมคิดว่าถ้าหากว่ากรรมาธิการผู้ที่จะไปปรับปรุงแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ได้บรรจุได้แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ผมคิดว่าจะเป็นผลดีนะครับจะเป็นผลบุญให้กับพี่น้องประชาชน ในประเทศไทยนี้ทั้งหมด ท่านประธานครับผมหวังว่าการพิจารณาเรื่องนี้ประเด็นที่ผมพิจารณาตรงนี้นะครับเราเคยบอกว่าเราจะไม่ทิ้งใครอยู่ข้างหลัง และพี่น้องประชาชนผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า10 ล้านคน เรากำลังละเลยเรากำลังไม่สนใจเขา ใช้โอกาสนี้นะครับในการเพิ่มเนื้อหาในการเติมเรื่องนี้เข้าไปเพื่อให้พี่น้องประชาชน ที่ขาดโอกาสนะครับเข้าสู่โอกาสอย่างเท่าเทียมครับขอบคุณครับท่านประธาน